สมัยนี้กับสมัยโบราณผมว่าสมัยนี้คนอายุยืนกว่าคนสมัยโบราณ
สมัยนี้
เนาะ
การแพทย์ดี
เออการแพทย์มีส่วนช่วยนะครับทำให้คนอายุยืน
เป็นอะไรก็ผ่าตัดได้ใช่ สมัยก่อนเนี่ยเป็นอะไรเนี่ยผ่าตัดไม่ได้ก็ตายอย่างเดียวเลย
เออ ก็ ก็ลำบากเลย
อืม
เพราะฉะนั้นคนสมัยนี้อายุยืนนี่มีคุณย่าท่านหนึ่งครับอายุร้อยสามปีแล้วนะ
อ
อายุร้อยสามปีนะครับ
ื มเกินร้อยเลยเหรอ
เออเกินร้อยแล้วนะ
โอ้
คุณย่าเคนครับย่าเคน
โอ้คุณย่า
ย่าเคนเนี่ยเกิดพศสองพันสี่ร้อยหกสิบสี่
อู้ยหลังค่อมหลังงอ
สองสี่หกสี่คุณรัชนีครับ
โอ้โห
แล้วดูหน้าตาคุณย่าเคนน่ะ
เหมือนคนเจ็ดสิบแปดสิบ
เหมือนคนเจ็ดสิบต้นๆเอาสิเอา
เหมือนคนเจ็ดสิบแปดสิบประมาณนี้ อืม
เออ เนี่ยครับ
แต่รู้ว่าไม่มีไขมันนะ เพราะว่า
คุณย่าเกิดสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกครับ
โอ้โห ห้าแผ่นดินแล้วสิ
ถือว่าห้าแผ่นดินแล้ว
อือหือ
นะฮะอยู่ที่อำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครครับพี่น้อง
อ
นะซึ่งเป็นเขตติดต่อกับบ้าน
ืม
อำเภอบ้านดุงจังหวัดอุดรธานี
อืม จ้ะ
นะครับแล้วก็อายุยืนที่สุดอายุมากที่สุดแล้วนะครับคุณย่าเนี่ยนะฮะ สามีคุณย่าเสียไปเมื่อยี่สิบปี มีลูกสี่คนนะครับ
อืม
ทุกวันนี้ลูกทุกคนมีชีวิตอยู่นะคุณรัชนี
โอ้โห ลูกก็อายุยืนด้วย
อายุยืนทั้งตระกูลครับ
เออ
ทุกวันนี้อยู่กับลูกสาวทำหน้าที่คอยดูแล สมัยสาวๆคุณย่าบอกว่าตอนเป็นนักเรียนนะเป็นนักกีฬาด้วยนะ
อืม เหรอ
อ่าคุณ
เล่นอะไรอะคะ
คุณคุณย่าวิ่งเปรี้ยวครับวิ่งเปรี้ยวนะฮะ
<laughs> นักกีฬาวิ่งเปรี้ยว
วิ่งไปเปรี้ยวไปวิ่งไปเปรี้ยวไปอย่างเงี้ยครับ
ไม่ใช่ วิ่งเปรี้ยวคือเอาผ้าไปเปลี่ยนกันถือ
อ่า วิ่งเปรี้ยว นะฮะ ได้ที่หนึ่งตลอดเลยนะวิ่งเร็วมาก
อืม อืม
นะครับ เออทุกวันนี้คุณป้าก็เลยหันมาวิ่งวันที่หนึ่งกับวันที่สิบหกอ๋อไม่วิ่ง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 นะครับ
<laughs> อันนั้นวิ่งหวยอันนี้
อืมไม่วิ่งไม่วิ่งไม่วิ่งอ่า
คุณนี่อืม
นะชอบทานอะไรครับทานปลาทานกบทานเขียดทาน้ปู
โอ โอ
หา
้
อาหารที่มันได้ธรรมชาติเนี่ยครับเป็นอาหารพื้นบ้าน
อืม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 
แต่ส่วนใหญ่จะเน้นปลาครับชอบไปหาปลามาทานเองด้วยนะ
อืม
ไปตามลำห้วยเอามาต้มเอามาปิ้งกิน
อืม
ไม่นิยมทอด
อืม
นะไม่นิยมเนื้อสัตว์ เมนูชอบมากก็คือแกงปลาช่อนหน่อไม้ส้มนี่
ว้าว หน่อไม้ส้ม
โอ้ยพูดแล้วหิวเข่าได้บัตรที่นี่
<laughs>
นะครับ คุณย่าอารมณ์ดีด้วยนะคุณรัชนี
ค่ะ
นะฮะอารมณ์ดี บอกว่าถ้าแม่แม่ของย่านะอายุยืนถึงร้อยสิบห้าปีด้วยนะ
โห
ตัวตัวย่าก็อายุร้อยสามปีแต่แม่นะอายุร้อยสิบห้าปี
โอ้โห โอ้โห
เออ แล้ว ย่าบอกว่าจะอยู่ให้ยาวไปนู่นแหละครับ
อื
เลยแม่ไปอีก
ม อืม
เป็นไง
ก็แปลว่ามนุษย์เราเนี่ย
เออ
อายุยืนนะ
อ้าวสุดยอดเลยอ่ะ
เนาะ คน เอ่อ
น่าเดี๋ยวเดี๋ยวยิ้มหัวแล้วฟันดูฟันน่ะ
ธรรมชาติเนี่ย ยังอยู่ครบอยู่เลยอ่ะ
คนร้อยสามปีฟันอ่ะ เอา
เออ ก็กินหมากนั่นน่ะ
เออ
ฟันดำๆน่ะ ยิ่งแข็งแรงนะ
เอาลองฟังดูครับท่านผู้ชม
สมัยก่อนนี่เนาะตั้งแต่ก่อนๆอีหลี อันโรงเรียน ครูนั่น พาไปแข่งกีฬาแข่งไสก็ได้แต่ที่เขา ที่กับที่
ที่อย่างนี้
ก็แข่งที่หนึ่ง
ยายนี่นะ
จ้า ไปแข่งแข่งที่หนึ่ง บ้านนั่นก็ได้ที่หนึ่งผู้นั่นก็ได้ที่หนึ่ง ผู้นี้ก็ได้ที่หนึ่งผู้นั่นก็ได้ที่หนึ่งที่หนึ่งกับที่หนึ่งแข่งกัน ฉันก็มาได้ที่หนึ่ง
ที่หนึ่งอีก
ที่หนึ่ง
แข่งอหย่างตอนนั้นภาษาอย่าง
แข่งอันกีฬาเฮ้านี่แหละ
โอ้แข่งกีฬาเล่นอย่างคุณยายแต่ก่อน
อืม แลน
เล่นบ่
แลน
เล่นหันเตะ เล่นบ่
จะขันหรือว่าหันแล้วมันหันได้ที่เขา
ร่างกายแข็งแรงกินจังไดอยู่กินจังได
กูกินมากกับแต่พอแต่แม่ก็เลี้ยงมากกับหน่อไม้หน่อมีแหหอยปูปลาเปล่าเฮาคือเก่านี่แหละ
อืม
คือเฮากินมากบ่ได้กินซี้นกินไข่
ลาบก้อยซอยแซ่บ่ได้กิน
ได้กินอยู่
แต่ห่างๆเน้นนี่ยังอาหารนี่เน้นเนี่ย
ห่างๆ เอา
ที่มา
ก็เน้นอัน อันป่นปลาแก้ว แกงปลาต้มปลาหอย หอย อบเขียดเข้าไปจังซี่แล้ว
อันนี้กินมาแต่เป็นสาวๆเป็นเด็กน้อยมาเลยบ่นี่
เป็นเด็กน้อยมาเลย
เอาละเอาละอย่าเว้าหลายแกงปลาต้มปลามันหิวเข่าพี่น้อง
แต่ดิฉันจับประเด็นได้
อ่า
เมนูคุณยายไม่มีผัดไม่มีทอดนะจ๊ะ
ใช่
ไม่มีไม่มีไข หมายความว่าไม่เนื้อสัตว์เนี่ยที่มีไขมันน่ะ
อ่า
นานๆที
อาหารก็มีส่วน
เอามีส่วนนะคะ
อาหารก็มีส่วน
มนุษย์เนี่ยร่างกายเขาให้อยู่ได้เป็นร้อย
อืม
เพียงแต่เรากินอะไรเข้าไปให้เขาอายุสั้นหรือเปล่า เส้นเลือดมันอุดตันเร็วไปหรือเปล่า หัวใจมาก่อนความดันมาก่อนหรือเปล่า
อ่า อ่า
อันนี้ฝากไว้ให้คิดนะคะ
อ้าวก็ฟังเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
เนาะ